สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก้าวขึ้นสู่ปีที่ ห้า แล้วนะครับ สอวช วางเป้าหมายให้คนไทยมีรายได้สูงยังไงครับ
สอวช มีเป้าหมายที่จะนำเอาอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ครับ
เราเรียกว่า อววน นะครับ
ครับ
เข้ามาขับเคลื่อนนะครับ ถ้าในเรื่องของเป้าหมายเนี่ยก็จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ มีเป้าหมายอยู่สองเป้าหมาย
ครับ
เป้าหมายที่หนึ่งก็คือนำพาประเทศไทยให้คนไทยมีรายได้ เรียกว่าเป็นรายได้สูงนะครับเฉลี่ยก็คือ
ครับ
สี่แสน บาทต่อคนต่อปี
ครับ
นะครับ กับประการที่สองเนี่ย นอกจากทำให้รายได้สูงแล้วเนี่ยจะต้องทำให้รายได้เนี่ยมันกระจายนะครับ กระจายไปสู่คนทุกคนอย่างทั่วถึง
ครับ
นะครับ อันนี้คือเป้าหมายของเรา
ครับ แล้วการจะไปสู่เป้าหมาย มีเครื่องมืออะไรที่จะนำไปสู่ตรงนั้นได้ครับ
ครับ การจะไปสู่เป้าหมายเนี่ย ผมคิดว่าสำหรับประเทศไทยนะ ตั้งแต่ช่วงช่วงนี้นะครับ เป็นต้นไปเนี่ย เราก็เข้ามาสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับ มีวิธีการทำเนี่ย ผมคิดว่าสอง สองอย่างนะครับ
ครับ
ทั้งสองอย่างเนี่ยสำหรับเรานะครับ จะขับเคลื่อนประเทศให้ได้เป้าหมายรายได้สูง จะต้องทำเรื่องนวัตกรรม
ครับ
นะ เอานวัตกรรมเนี่ยเข้าไปหนุนนะครับ หนุนสองแบบ แบบที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าต้องเพิ่มจำนวนผู้เล่นที่มีนวัตกรรมนะครับ
ครับ
เช่นผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมเนี่ยในประเทศไทยให้มีจำนวนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมีอยู่สองกลุ่มนะครับ จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ผมคิดว่าที่เราโฟกัสเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยเราเรียกว่า
ครับ
ไอ ดี อี ครับ ไอ ดี อี เนี่ยมาจากคำว่า Innovation Driven Enterprise ก็คือวิสาหกิจที่เอานวัตกรรมเนี่ยมาเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจของเขานะครับ
ครับ
ได้ทั้งบริษัทใหญ่บริษัทเล็กบริษัทกลางนะครับ แต่ตัวที่สำคัญมากๆนะครับ ที่เราเน้นมากๆเนี่ยเราบอกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการรายใหม่นะฮะ หลายคนใช้คำว่า สตาร์ทอัพ
ครับ
นะครับ กลุ่มผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยนะฮะจะแตกต่างจาก เอส เอ็ม อี
ครับ
นะครับ เพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยจะค่อยๆโตทีละนิด
ครับ
แต่รายใหม่นะครับที่ใช้นวัตกรรมเนี่ยตอนแรกๆนี่จะลำบากหน่อยนะเพราะว่าต้องลงทุนแล้วก็ต้องสร้างความสามารถ แต่พอขายของได้เนื่องจากว่ามันเป็นนวัตกรรม รายได้เขาจะเพิ่มสูงขึ้นพรืดเลยนะครับ
ครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นอนาคตสำหรับประเทศ
ครับ
เราเห็นจากประเทศต่างๆที่คนทั่วไปเอ่อเรียกว่าพวกยูนิคอร์นนะครับ ของประเทศไทยเนี่ยเราก็คาดหวังว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะมีจำนวนยูนิคอร์นนะครับมากขึ้นนะฮะสู้สิงคโปร์ได้สู้อินโดนีเซียได้
ครับ
แต่เราก็จะไต่ระดับขึ้นไปนะครับ บางคนเรียกกันนี้ว่าเป็นโพนี่ไปก่อน
ครับ
โพนี่เนี่ยอาจจะเริ่มจาก สองสามร้อยล้านนะครับขึ้นมาเป็นพันล้านนะฮะจากพันล้านค่อยๆขึ้นไป ห้าพัน ล้าน ครบถึง สามหมื่น ล้านเมื่อไหร่เขาก็เป็นยูนิคอร์น
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยเราตั้งเป้าหมายจะเพิ่มให้ได้สักพันราย
พันรายก็คือเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ในระดับของผู้ประกอบการ
นะครับ นะครับ ในระดับผู้ประกอบการนะครับพันรายแล้วก็
ครับ
scale up พวกเขานะฮะในชั้นเนี้ยนะครับเราคิดว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่สักพันล้านนะครับพันรายต่อพันล้านเนี่ยก็เพิ่มรายได้ให้กับประเทศ
ครับ
ประมาณหนึ่งล้านล้านครับ
เอาละครับ เป็นธุรกิจใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ระดับแรงงานระดับเกษตรกรครับ จะดูแลยังไงครับ
ครับก็มีรายย่อยเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องเอาเทคโนโลยีใส่เข้าไป
ครับ
ให้เขาสามารถที่จะผลิตแล้วมีผลิตภาพที่เราเรียก productivity สู้กันกับสินค้าที่จะนำเข้านะฮะหรือการผลิตจากเมืองจีนจากประเทศอื่นๆเวียดนามหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับตรงเนี้ยถ้าเราเทคโนโลยีไม่ค่อยสูงไม่เทคโนโลยีไม่มากนักเนี่ยนะฮะเราจะสู้ทางนู้นไม่ได้นะครับสู้ราคาไม่ได้สู้คุณภาพไม่ได้อันนี้สำหรับกลุ่ม
ครับ
เอส เอ็ม อี ทางอววนเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญเยอะมากนะครับผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้สามารถที่จะไปวินิจฉัยนะครับไปทำการวิเคราะห์เขาเรียก System Analysis นะครับวิเคราะห์เชิงระบบเลยว่า
ครับ
เอส เอ็ม อี ขาดอะไรขาดขีดความสามารถอะไรนะฮะขาดเทคโนโลยีอะไรนะครับขาดความรู้อะไรเราก็จะเห็นภาพนั้นออกมานะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
นะก็สามารถที่จะเอาทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งความรู้และเทคโนโลยีหรือโน้ตฮาวที่เรามีเนี่ยเข้าไปช่วย เอส เอ็ม อี ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้การผลิตของเขาเนี่ยสามารถที่จะสู้กันกับในมุมของเกษตรกรเนี่ยเกษตรกรนะครับก็เช่นเดียวกันเนาะถ้าเราผลิตสินค้าขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับสินค้าของเราเนี่ยหนึ่งคุณภาพ
ครับ ครับ
นะครับอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่อันที่สองเนี่ยการลดต้นทุนของการผลิตนะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่ยากที่กระทรวงอวเนี่ยมีงานผลงานวิจัยหลายอย่างนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปเข้าหนุนทางฝั่งของเกษตรกรด้วยนะครับตัวอย่างเช่นเราสามารถทำได้ในเรื่องของพันธุ์การปรับปรุงพันธุ์นะฮะมาจนถึงเรื่องของเขาเรียก input management ก็คือบริหารจัดการปัจจัยป้อนข้าวอย่างเช่นเรื่องปุ๋ยเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
นะฮะให้สามารถที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพก็คือว่าช่วยให้เกษตรกรเนี่ยใช้น้อยลงแต่ว่าผลผลิตเนี่ยมากขึ้นแบบนี้เขาเรียกอันนี้ว่าการเกษตรแบบแม่นยำนะครับ
ครับ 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 ช่องทางการจัดจำหน่ายสร้างให้มีรายได้เพิ่มของพี่น้องเกษตรกรที่หลากหลายเนี่ยเราเราประสานกับหน่วยงานไหนเพื่อที่จะทำให้ช่องทางการจัดจำหน่ายมีมากขึ้น แล้วก็ทั้งภายในประเทศแล้วก็ส่งออกครับ
ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับตอนนี้เรากำลัง work กันนะครับในกลุ่มของใน กระทรวงอวเนี่ยมันมีเขาเรียกอุทยานวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับในอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นอุทยานแบบสวนนะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับนิคมอ่ะเป็นเขตนะครับเขตวิสาหกิจที่เอาวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามา
ครับ
หนุนนะครับการประกอบ ธุรกิจการผลิตอะไรต่างๆพวกนี้ ตรงนั้นเนี่ยเราก็มีกลไกนะครับที่จะเชื่อมโยงของที่มันผลิตออกมาแล้วเนี่ย ไปสู่ตลาดต่างๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เรากำลังศึกษาอย่างเช่นนะครับตลาดจีนนะซึ่งเป็นตลาดที่ส่งออกนะครับหนึ่งในห้านะครับท็อปของของเราด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีการประสานงานกันกับทางฝั่งของจีนแล้วก็ทำระบบ อีคอมเมิร์ซ นะครับแล้วก็เราสร้างเราเรียกว่า sales talent ก็คือคนที่จะ เอาสินค้าของเราเนี่ยนะฮะ ขึ้นโซเชียลนะครับ แล้วก็คนเหล่านั้นบางทีเป็นคนจีนนะถ้าสมมุติเราจะทำกับจีนเนี่ยเราก็ดึง
ครับ
ในกระทรวงอวนี่น่าสนใจมากในมหาลัย
ครับ
เรามีนักศึกษาจีนเนี่ยมาเรียนปีหนึ่งนั่งหลายพันคนนะเป็นหมื่นคนในบางมหาวิทยาลัยนะครับเราก็ไปส่งเสริมนะฮะแล้วเอานักศึกษาจีนเนี่ยมาช่วยเรา
ครับ
เอาสินค้าไทยนะฮะแล้วก็ขึ้นโซเชียลนะครับตาม ตามช่องทางของเขานะฮะให้คนจีนได้เห็นนะครับ
เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้
เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับแล้วเราก็มีระบบประสานงาน
ครับ
โดยที่นะครับ คณะและ อุทยานวิทยาศาสตร์ที่ผมว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมีการเชื่อมโยงกับ distributor ที่อยู่ในทางฝั่งของจีนด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ระบบโลจิสติกนะของการขนส่งสินค้าเพราะฉะนั้น กระทรวงนะครับหรือว่าฝั่งของอวนเนี่ยเวลาเราทำนวัตกรรมแล้ว เราก็เชื่อมตลาดในลักษณะแบบนี้ให้นะครับ
ครับ
หากท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงนวัตกรรมการเข้าถึงแหล่งทุนสนับสนุนเรื่องวิจัยนะครับการเข้าถึงความช่วยเหลือเรื่องของการเชื่อมโยงงานของเรานะครับผลงานนะครับสินค้าที่เป็นนวัตกรรมไปสู่ตลาดนะครับ เรื่องของสตาร์ทอัพที่ต้องการสนับสนุนนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับหรือเรื่องของการไปพัฒนาในเชิงพื้นที่นะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็กซ์ พี โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือจะส่งอีเมลนะครับมันมีช่อง ที่สามารถส่งอีเมลเข้ามาได้นะครับจะมีผู้ประสานงานช่วยเหลือนะครับต่อไปให้นะครับ
ครับขอบพระคุณครับผอครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ